ชาวบ้านและชรบในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์ก็ยังต้องเฝ้าระวังการปะทะระหว่างไทยและกัมพูชานะคะเนื่องจากสถานการณ์ยังคงมีความตึงเครียดตั้งแต่เมื่อวานก็ยังมีการปะทะกันหน้าแนวรบอย่างหนักตอบโต้กันด้วยปืนใหญ่ บริเวณแนวปราสาทตาเมือนธมและบริเวณช่องกลางตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักก็ยังมีการตอบโต้การยิงสนับสนุนและมีรายงานว่ากัมพูชาพยายามขยับเข้ามาใกล้พื้นที่เนินสามห้าศูนย์ช่องกลางและปราสาทตาเมือนธมมีการซุ่มโจมตีด้านฝั่งไทยต่อเนื่องนะคะชรบหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดนต้องยกระดับการเฝ้าระวังอย่างสูงสุดต้องดับไฟแทบทุกดวงบริเวณหลุมหลบภัยไฟถนน ก็ต้องดับด้วยนะคะทำงานกันในความมืดตลอดทั้งวัน โดยมีเรื่องของโดรนมีคนแปลกหน้าเข้าพื้นที่ก็ต้องคอยสังเกตสังกากันด้วยประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่อพยพให้ไปอยู่ในศูนย์พักพิงค่ะอย่าเพิ่งกลับเข้าพื้นที่เพราะว่ายังเป็นเขตอันตราย
ก็ถือว่า หนักนะครับ หนักกว่าสองสามวัน
มีการขอให้ฟังข่าวสารที่แจ้งจากทางจังหวัดทางอำเภอและกองทัพเป็นหลัก โดยทางชรบจะดูแลทรัพย์สินของหมู่บ้านให้ดีที่สุดโดยให้พี่น้องอาศัยไปอยู่ในศูนย์อพยพอย่างสบายใจนะคะมีรายงานว่าการปะทะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเกิดขึ้นโดยทหารไทยยิงปืนใหญ่ตอบโต้ทหารกัมพูชาและฝ่ายกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทียังมีต่อเนื่องมาจนถึง เก้านาฬิกาด้วยค่ะ